Win เด้อทุกคนเด้อออเดอร์แรก win เด้อ win อยู่เนาะอ่ะไปต่อทุกคนไปต่อเนาะไปต่อเด้อวิเคราะห์นำกันเนาะวิเคราะห์นำกันโอเคปั๊มเงินทุกคนจากกะสิเดินเบาๆเนาะมาเก็บกำไรก็บ่หลายมื้อนี้เนาะตั้งเป้าประมาณร้อยเหรียญเนาะแต่ว่าได้ประมาณห้าสิบ หกสิบก็โอเคเนาะทุกคนโอเคออเดอร์นี้ลงมายาวแท้มาตามซื้อเลยซื้อขึ้นไปต่อซื้อขึ้นไปต่ออ่าซื้อโอ้ขึ้นไปก่อนแล้วเนาะอ่ามามามาเบิ่งนำกันว่าจะขึ้นไปต่อบ่เนาะสาเหตุเนาะทุกคนเนาะที่ว่าอาจารย์ซื้อในออเดอร์แบบนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ามันเกิดมาก่อนหน้านี้เด้อทุกคนเด้อก่อนหน้านี้แล้วมันเกิดมาสามแท่งเทียนเขียวเห็นบ่สามแท่งเทียนเขียวแล้วมันลงมาแดงหนึ่งเนาะมันลงมาแดงหนึ่งแต่ว่าแท่งนี้มันกระทิ่มไส้ไว้ยาวโคตรเนาะทุกคนเนาะอ่ะขึ้นไปก่อนลูกขึ้นไปก่อนนะจะวิเคราะห์จากแท่งเทียนล้วนๆเนาะทุกคนเนาะบ่มีเส้น indicator บ่มีอย่างต่างๆเลยเนาะโอเคออเดอร์ที่สองน่าจะบ่มีปัญหาเนาะทุกคนเนาะโอเค win เด้อทุกคนเด้อ win เด้อออเดอร์ที่สองนะสองออเดอร์ติดละอ่าสบายดีทีมงานที่เขามาซ่าเนาะบ่แม่นเขามาใหม่เนาะเขามาซ่าเนาะทุกคนเนาะสบายดีเด้อทุกคนเด้ออาจารย์ออกไปสองออเดอร์แล้วเนาะ win สองออเดอร์แล้วโอเคปั๊มเงินทุกคนปั๊มเงินเด้ออ่าออเดอร์นี้นี่อยู่ช่วงกลางๆช่วงเสี่ยงเด้อทุกคนเด้อออเดอร์นี้เสี่ยงอยู่โอ้ยเสี่ยงหลายโอเคมาทุกคนขาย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 เลยขายเลยออเดอร์นี้ อ่าจุดจุดนี้เนาะมันบ่ทะลุขึ้นไปแน่นอนมีโอกาสที่จะพักตัวลงเพราะว่ามันมีฐานที่ว่าเป็นแนวต้านอยู่นี้เนาะทุกคนเด้อฐานแนวต้านอยู่นี้และมันขึ้นมาสองแท่งเทียนเขียวเนาะและมันปิดเต็มอีกเนาะ
ອາຈານ ຫຼິ້ນຫຼິ້ນກາບຫຍັງອາຈານ
อ่าทองคำเด้อทุกคนเด้อถ้าว่าคนเขามายังบ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะมาออเดอร์ที่สามนี่จะ win อยู่บ่ทุกคนเอาลงมาก่อนลูกลงมาก่อนโอเค
จานจานจาน
ทุกคนเนาะ โอ้ถ้าว่า
จาน
win นี่ออเดอร์นี้ก็น่าจะเป็นออเดอร์ที่สามเนาะ win สามออเดอร์ติดละทุกคนเนาะโอเค win เด้ออ่า statement
จาน
จะหักออกไปประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะไปต่อทุกคนไปต่อโอ้ทีมงานยังเข้ามาหลายอยู่เนาะเอามาซาโพดเนาะทุกคนเนาะ
ອາຈານ ອາຈານຫຼິ້ນກາບທອງຄຳຫວາ
แม่นแม่นกลับของทองคำเลยทุกคนเด้อโอเคไปต่อเนาะทุกคนเนาะอาจารย์ win มาอ่ะสามออเดอร์มาออเดอร์ที่สี่ปรับเงินทุกคนเดินมาเบาอืมเป็นคู่เนาะทุกคนเนาะมันเป็นคู่เนาะโอเคมาตามซื้อเลยทุกคนตามซื้อเลยตามซื้อเลยซื้อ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  อ่าเป็นอย่างเนาะอาจารย์คือซื้อออเดอร์นี้มันเกิดมาเป็นคู่เนาะเห็นบ่คู่เขียวแล้วก็คู่แดงเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งว่าตัวนี้มันจะขึ้นเขียวอีกบ่เอาขึ้นไปลูกขึ้นไปอ่ามาเบิ่งนำกันก่อนเนาะ
เอาวินเฉย
เอาท่านอยู่ตี้เนาะทุกคนเนาะท่านอยู่ตี้ฮะ
จาน จาน
มามา
งดหนึ่งได้สามแล้วเด้อ
โอเคอ่าน่าจะออเดอร์ที่สี่ก็น่าจะ win งามๆเนาะทุกคนเนาะบ่มีปัญหาเนาะอุ้ยอย่าได้โอเค
ເອົາອັນນີ້ມາ
วินเนาะทุกคนเนาะสี่ออเดอร์ติดแล้วเนาะสี่ออเดอร์ติดแล้วปาดตัวไหนบอกกลับมาทุกคน
อ่า ตึงแท้จานตึงแท้
อ่ะไปต่อทุกคนไปต่อบริหารทุนของตัวเองเด้ออาจารย์โอ้เกือบสิได้ตามเป้าเลยเนี่ยขึ้นมาแป๊บเดียวเนาะทุกคนเนาะมาแป๊บเดียว
ตึงแท้ สี่ไม้ติดเลยจาน
สี่ไม่ติดแล้วเนาะมาออเดอร์ที่ห้าต้องมาแล้วแหละทุกคนออเดอร์ที่ห้าต้องมาแล้วโอเคปั๊มเงินทุกคนปั๊มเงินเด้อไปต่อเนาะอาจารย์ไปกันโอเคมาออเดอร์นี้นี่อ่ะทุกคนตามซื้ออีกเด้อตามซื้ออีกซื้ออีกก่อนซื้ออีกก่อน อาจารย์ย่านว่ามันเป็นสลับเนาะทุกคนมันมันเป็นสลับเนาะแท่งนี้มันก็อยู่ในโซนของกลางๆเนาะทุกคนเนาะมันลงมาเขียวประมาณนี้แล้วก็แดงก็มีโอกาส
อ้าว อันนี้ก็วินเฉย
โอเคมาเบิ้งน้ำกันเนาะถ้าว่ามันบอสวิงนี่อาจารย์คิดว่าน่าจะปิดเขียวงามๆเนาะทุกคนเนาะโอ้ห้าออเดอร์ติดเลยได้นี่เปิดหัวมางามหลายเนาะทุกคนเนาะเปิดมางามหลาย
จานจานจาน
ฮะ
แบบนี้ไปเอากิจกรรมได้บ่น้อ
โอ้บ่ได้ที่อาจารย์นำพาเทศเองนี่อาจารย์บ่ให้ได้ทุกคนเนาะอาจารย์นำพาเทศวินเองนี่บ่ให้ได้เนาะโอเค
จานจานได้หกแล้วเด้อ
ไปบ่ทุกคนห้าออเดอร์ติดละเปิดหัวมางามแล้ววันนี้เนาะมาไปต่อเด้อทุกคนเด้อไปต่อเด้อ
ได้หกแล้วเด้อจ้ะจานหกหนึ่งได้หกแล้ว
ไปตามก็น่าจะมีกำไรเนาะอ่ะไปต่อทุกคนสบายดีทีมงานเขามาเด้อสบายดี
จาน
อืมอ่ะปั๊มเงินทุกคนเนาะปั๊มเงินโอ้ยังโซนกลางๆเนาะมีโอกาสสลับได้เด้อทุกคนเด้อสลับเขียวแดงเขียวแดงเนาะโอเคมาทุกคนซื้ออีก
จาน
อาจารย์เทรดกราฟยังอาจารย์เทรดกราฟยัง
ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีกเลย กราฟทองคำเลยทุกคนเด้อซื้อซื้อซื้อเอาเอาอีหยังทุกคนอาจารย์กดบ่ออกทุกคนกดออกอยู่วะ
อาจารย์กดบ่ออกอาจารย์
โอ้บ่ได้ต
คือกัน คือกัน
ี
บ่คือกันอาจารย์บ่คือกัน
โอ้น่าจะเป็นนำอ่า บี เอ็กซ์ เนาะทุกคนเนาะอาจจะเป็นนำไปฝั่งของ บี เอ็กซ์ เนาะโอ้เสียดายออเดอร์นี้
กดบ่ออกคือกันอาจารย์
ป๊อดคันเมนนั้นนี่โอ้
เดี๋ยวจานจาน จาน
หกไม้ติดเลยเนาะออเดอร์นี้เนาะเอา
จาน อาจารย์
ฮะ
สงสัยมันญาติอาจารย์ที่บอกมันกดบ่ออกนะ
มีเนาะป๊าดออเดอร์นี้บ่ได้แล้วได้เนาะอาจารย์กดอาจารย์กดตั้งแต่ห้าวิเนาะทุกคนเนาะ
จัดตึงว่ะอาจารย์ จัดตึงให้เขายานว่ะ
โอ้โอเค
กดบ่ออกอาจารย์โอ้วิน
แม่นแม่นเนาะเป็นคือกันเนาะเป็นคือกันเนาะ
เจ็ดไม้ติดเลย
โอ้โอเคเนาะทุกคนเนาะ
โอ้กดบ่ออกเสียดายดิ
เสียดายเนาะทุกคนเนาะโอ้มึงดูอาจารย์ก็วิ่งมางามเนาะห้าไม่ติดเลยโอ้กำไรก็เกือบตามเป้าแล้วเนาะเกือบตามเป้าละโอ
เก่งหลายอาจารย์
ได้
กำไร
เค
อาจารย์ไหม
สามเท่าแล้ว
ทุกคน อ่าออเดอร์นี้นี่ถ้าว่าให้อาจารย์ใจผ่านก่อนเนาะทุกคนเนาะผ่านก่อนมันมันก็เริ่มสวิงเนาะอาจารย์มักขายเนาะแต่ว่ามันมีซองแท่งเทียนทั้งลุ่มทั้งเทิงเนาะเป็นแท่งน้อยแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเสี่ยงอยู่แต่ว่าอาจารย์ไปเนี่ยอาจารย์จะมักขายอยู่แต่ว่าเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะผ่านก่อนเห็นบ่โอ้แม่นนั้นเสืออาจารย์วิ่งมาฮอดหกไมล์แล้วเนาะทุกคนอ่าบอกพี่ยังเกือบเกือบตามเป้าละ
โอ้กดบ่ออกอาจาร
แม่นกดบ่ออกเนาะจังไหนทุกคนมีกำไรอยู่วะอาจารย์ก็มีอาจารย์ก็มีเวกต้องไปอยู่ได้อาจารย์จะขึ้นมาประมาณนี้แหละบ่หลายเนาะแต่ว่ามีกำไรแล้วก็หยุดเนาะทุกคนเนาะจังไหนทุกคนมีกำไรวะทุกคน
ย์ มีอยู่อาจารย์มีอยู่
มีกำไรวะ
มีกำไรอยู่
มีอยู่อาจารย์
อ่า
มีอาจารย์มี
มีกำไรอยู่
อาจารย์อาจารย์ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยเด้อาจารย์บอกเลยทุกคนวันนี้อาจารย์ยังบ่ทันกินข้าวเลยเพราะว่าพอดีว่าสิฮอดโมงนำพาเทศอาจารย์ก็เลยขึ้นมานำพาเทศเนาะ
มีกำไร
ໂອເຄ ອ່ະ ທຸກຄົນພິມມາ ໃຫ້ກ່ອນວ່າ ມີคนบวกคนลบบ่ทุกคน
ເລື່ອງເດີ ອາຈານ ວ່າ ຊັ້ນ
ອາຈານປັບສີແບບໃດ ໂອເຄ ດຽວອາຈານມາບອກ ນະທຸກຄົນ ເນາະອ່ະ
ບວກ ຢູ່ອາຈານ
ໂອ້ຍອາຈານ
ໂອເຄ ອາຈານຈະມາສອນເນາະ ມາສອນມາແນະນຳວິທີຈະເພີ່ມເນາະ ປັບສີຂອງອັນນີ້ພ້ອມເນາະທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ວິທີເພີ່ມເສັ້ນເຂົ້າມາເນາະ ເພີ່ມເສັ້ນເຂົ້າມາໃຫ້ທຸกคนພິມ ຫຼາຍຫຼາຍຄົນກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ອ່າ ເສັ້ນ S M ห้า เส้น เอ็ม เอ ซี ดี บ่เนาะทุกคนเนาะ ອ່າ ທຸกคนพิมพ์มาก่อนว่าทุกคนมีกำไรแล้วบ่มื้อนี้ มีกำไรแล้วบ่
บวกสาม
มีอาจารย์
โอเคบวกสามอ่ะ
บวกสามอาจารย์
คันคันคันบ่มีนี่อาจารย์เชื่อว่าต้องส่วนอาจารย์อย่างเดียวเนาะ
โอ้ย
แม่นบ่ทุกคน
แม่นแม่นอาจารย์บอก
แม่นเนาะ บวกเก้า
บวกเก้า
บวกหนึ่งเด้
โอเค มาพิมพ์มาทุกคนพิมพ์มา
ก็ได้อาจารย์
บวกแปด
ซ่อนไปทางเส้นอัน
เอ๊ะ
โตนั้นเด้
อ่า เอ็มเอซีดีเนาะทุกคนเนาะเส้น
เส้นเขียวกับเส้นเส้นแดงนะ
เอ็มเอ ซี ดี เนาะจะเพิ่มเข้ามาเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
โอ้ ท่านสามไม้โอเค มาเบิ่งซื่อๆ โอ้ มาเบิ่งซื่อๆนี่เสียดายเลยได้นี่อาจารย์วิ่งงามๆเลยนี่ โอ้ เขามาศึกษาบวกหนึ่งพันเดโมบวกสิบเก้าออกไม้เดียวเนาะ ไม้เดียวก็วิ่นเนาะทุกคนเนาะ ออกอีกไหมเด้อบ่อาจารย์ โอเค มาเบิ่งก่อนทุกคนเบิ่งก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอน
อาจารย์บาเทอร์ตึงๆเลย
วิธีเพิ่ม นะ เพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่เนาะ อาจารย์ก็ศึกษาได้ทุกคนเนาะ อาจารย์ก็ลอง โอ้ มันอัปเดตมาใหม่นี่เราจะเทรดตัวใดวะ มันจังได้ผล มันจังมีกำไรเนาะ อาจารย์ก็ศึกษาเลยทุกคนเนาะ ศึกษาศึกษา โอ้ ก็เห็นว่าเทคนิคเทรดตามแท่งเทียนเนาะ ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่เนาะทุกคน เห็นบอกอาจารย์บ่ได้ใช้ตัวใดมาวิเคราะห์เลยเนาะ แท่งเทียนเลย ขอไม้มั่นใจว่าซะหนึ่งเหรียญบอกกล้าออกโอ้
จานจาน
เข้ามาบ่ได้
ไม้หนึ่งจานขอไม้หนึ่งจาน
มาช้าหลาย โอเค โอเคไหมเดี๋ยวอาจารย์จะวิธีเพิ่ม เอ็ม เอ ซี ดี เข้ามาก่อนล่ะ อาจารย์สิเอาไม้แถมอีกไม้นึงเนาะ อาจารย์ย่านแต่ไม้แถมนี่มันเป็นไม้อาถรรพ์นี่นะเนาะทุกคนเนาะ โอเค
ตอนแรกอาจารย์สอนสสอนตั้งก่อนอาจารย์
<coughs> โอเค สอนตั้งก่อนเนาะทุกคนเนาะ
โอ้
ตลาดก็งามเห็นบ่ทุกคน
มักแบบนี้นะอาจารย์
อ่า
เห็นใช่เห็นจ้ะเห็น
นี่ทุกคนเห็นทุกคนเห็นบ่อันนี้เนาะ เห็นบ่ตัวที่เมาส์อาจารย์ซีใส่ตัวนี้เนาะ
เห็นเห็น
อ่า indicator ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ ปึ๊บ ทุกคนกดเข้ามาแล้วมันมีคำว่า search อยู่นี่เนาะ ทุกคนมาพิมพ์หาเลยเนาะ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะทุกคนเด้อ เอ็ม เอ ซี ดี อ่า ปึ๊บเขาก็มากดใส่เนาะทุกคนเนาะ กดใส่ปึ๊บ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นเส้นของแมนบอย เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวบังกัน
อ่าตามซื้อทองคำอยู่จาน
M โอ้ อ่า ถ้าว่าไปวิเคราะห์ได้ก็ออกไปเลยทุกคนเด้อ โอ้ ตัวนี้มันเปลี่ยนออกมา โอเค เอ็ม เอ ซี ดี เด้อทุกคนเด้อ เอ็ม เอ ซี ดี โอเค ตัวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ มันจะขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ เอ็ม เอ ซี ดี เห็นบ่
เห็นใจเลยเห็น
อ่า
เห็นใจ
ตัวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วก็พิมพ์หาเลยเนาะว่าจะเอาตัวใด โอ้ ตัวนี้ Ethereum เนาะทุกคนเนาะ
อ่า ดูงาม
ອ່າ ເຫັນບໍ່ ໃຫ້ພິມຫາເລີຍທຸກຄົນ ເພີ່ມເຂົ້າມາກໍໄດ້ເນາະ ຫຼາຍໆອັນ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ເພີ່ມເຂົ້າມາວ່າ ເຮົາ
ມາ ອາຈານ
ເຮົາບໍ່ ມັກເຮົາກໍພຽງແຕ່ລົບອອກເດີ ທຸກຄົນເດີ
ອາຈານ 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 ຂໍໄມ້ແຖມສອງໄມ້ດູ
ອ່າ ໂອ້ ດຽວດຽວອາຈານເອົາໄມ້ແຖມໃຫ້ເນາະ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ
ໃຫ້ເປັນຊາວຫ້າ ນີ້
ທຸກຄົນ ມາເລືອກອ່ະຢູ່ນີ້ເລີຍ ສຳລັບປ່ຽນສີເນາະ ປ່ຽນສີອັນນີ້ກໍກົດເຂົ້າມາທີ່ຕັ້ງຄ່າກໍໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ Light mode ຕົວນີ້ເນາະ ອ່າ ຕົວນີ້ຈະເປັນ dark ເນາະ ມີ dim ເນາະທຸກຄົນເນາະ dim dark ໂອເຄ ເຫັນ ບໍ່
ອູ້ ກົດຂາຍບໍ່ອອກອາຈານ ກົດຂາຍບໍ່ອອກ
ອ່າ ທຸກຄົນມັນກໍກັບມາເປັນສີດຳຕົວນີ້ເນາະ ກັບມາເປັນສີດຳ ໂອ້ ແຕ່ວ່າມັນຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງທຸกคน โอ้ ตัวนี้สีมันคักได้เนาะทุกคนเนาะ สีมันคักได้ เห็นบ่ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนสีอยู่ตั้งค่านี้เด้อทุกคนเด้อ เปลี่ยนสีอยู่ตั้งค่านี้เด้อเนี่ย เห็นบ่ เนาะ.